การ์ดลูก โอ้โหสกปรกที่สุดเลยเราเนี่ย
เดี๋ยวตีเลย อ๋อห้อยเหลือตัวเท่านี้ทุกคนไอ้ขนปุยปุยหายไปไหนอะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนนี่วันนี้นะคะพี่แจงมาเปิดคลิปกับเวกัสนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันเนี้ยพี่มิลินนะเขานัดกับพี่แจงว่าเดี๋ยวจะพาเวกัสไปอาบน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปอาบไกลที่ไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพะเยาแล้วก็แถวเนี้ยไม่ค่อยมีที่อาบน้ำน้องหมาเลยฉะนั้นเราก็อาจจะต้องอาบเองไหนๆก็อาบเองแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวดีๆขอทำให้หนูมันเปื้อนเยอะกว่านี้หน่อยนะคะนะได้ไหมนี่สิ่งที่พี่แจงเตรียมมานะคะ ทุกคนคือสิ่งนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นลิปสติกนะคะ เดี๋ยวจะให้เวกัสนะคะทาลิปเนาะคือพี่แจงไม่ได้ทำนะพี่แจงแค่จะเปิดฝาให้เฉยๆใช่ไหมเอาไหมเนี่ยเวกัสชอบทุกคนเนี่ยพี่แจงไม่ได้ทำนะทุกคนเอาเวกัสหนูอยากทาลิปเหรอลูกนี่นี่นี่ลิปอยู่นี่เอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ทุกคนดูหน้าเวกัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนไหนดีๆทำให้หนูอยากทาคิ้วใช่ไหมอ่ะหนูอยู่นิ่งๆก่อน <laughs> ทุกคนกัสอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันจะเลอะลูกหนูอยู่นิ่งๆก่อนมันจะเลอะเนี่ยเห็นไหมกัสดิ้นน่ะทุกคนพี่เจนตั้งใจจะทาให้มันดีๆนะแต่เวกัสมันดิ้นนะดูดีมันก็เลยเป็นแบบนี้ กัสอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆนี่จะทาลิปให้เห็นไหมหนูไม่นิ่งเลยอะอ่ะงั้นหนูเอาไปเล่นเองแล้วกันไม่เลียลูกไม่เลียไม่เลียจริงๆลิปนี้มันกินได้นะคะ ทุกคนมันเป็นแบบติ้นนะคะโอ๊ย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 กัสดูเป็นอะไร ทุกคนดูหน้าเวกัสสิอ่ะหนูข้าไปเล่นเองแล้วกันเอาอันไหนอ่ะหนูอยากเล่นอันนี้หรือว่าอันนี้อันนี้ใช่ไหมได้ แม่มันจะด่าไหมวะทุกคนกัสหนูอยู่นิ่งๆสิที่จะทาลิปให้โอ๊ยโอ๊ยโดนหัวอีกแล้วโอ๊ยโดนหัวอีกแล้วทุกคนดูเวกัสสิดีจะทาลิปให้หนูแล้วหนูดิ้นนะมันก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้อะทุกคน ทุกคนเป็นไงเวกัสน่ารักไหมดูดิหน้าหนูน่ารักที่สุดเลยดูดิโอเคไปเดี๋ยวเราพาน้องไปเจอพี่มิลินดีกว่าทุกคนแล้วมาดูกันว่าพี่มิลินจะชอบหน้าเวกัสแบบนี้ไหมนะคะไป
ว้าวทั่วลูกหลานยาย ทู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 ทำไมมันเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้ตายตายตายอันนี้ลูกใครหวาทำไมเป็นตัวนี้
โอ๊ยใครเป็นคนทำเอากัน
ตาหมู
ไหนๆจะอาบน้ำแล้วไงเขาขอทาลิปให้หน่อย
โอเคใช่ไหมนะ ไม่ต้องมาจุบ
เป็นไงเป็นไงน่ารักไหมเวกัสดีๆทำให้หนูนะเนี่ย
no นี่หรอ
ใช่โอ้โห เพิ่งเห็นหน้ามันเต็มๆนะเนี่ยทำไมมันเป็นสภาพนี้วะ
มอมแมว
ไม่ทีแรกอ่ะเขากะว่าเขาจะทาลิปให้นิดเดียวแต่แบบเวกัสมันดิ้นไงแล้วมันก็ออกมาสภาพเนี้ย
แล้วใครใช้ให้ทาเวกัสเป็นผู้ชายเอาลิปอะไรมิเลดี้ปะ
ไม่ใช่เอาตีนทา
อ๋อถ้ามิเลดี้นี่คือแบบ3 วัน 4 วันนั่นนะจะออกอ่ะ
ดูมันมุมมามที่สุดเลยทุกคนมอมแมมมากดูดิ
กัสเห็นสภาพหน้าตัวเองหรือยังกัสมาดูกระจกเร็วมานี่มานี่มาดูสภาพตัวเองก่อนดู
โอ้โห
โอ้ หูตกเลยอะ
กัสดูหน้าตัวเองสิลูก
กัสดู หรือว่ากัสชอบวะ
มันชอบดูสิ
ไปอาบน้ำไหมโอ้โหอุ๊ยออกยากมากเลยอะ
ทุกคนพาน้องไปอาบน้ำเถอะดูดิกัสลูกโอ้โหสกปรกที่สุดเลยเราเนี่ย
เดี๋ยวตีเลย ไปอาบน้ำเลยมา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะช่วยกันอาบน้ำให้เวกัสเนาะ
ใช่อันนี้ก็คือน้ำยานะคะแชมพูอาบน้ำไม่ใช่สไลด์นะคะทุกคนนี่ขอจากหมาอีกตัวหนึ่งหมาข้างบ้าน
แม่ คือพี่แจงอ่ะพลาดตรงที่ไปทาลิปตรงหน้าน้อง
แล้วคือเวกัสอะห้ามให้น้ำโดนจมูกนะคะไม่ใช่ห้ามให้น้ำเข้าจมูก
นั่นแหละก็คิดว่าน่าจะอาบยากนิดนึงเพราะว่าลิปอ่ะมันเลอะตรงจมูกหมดเลยแต่ว่าไอ้ขนข้างบนเนี่ยน่าจะง่ายหน่อยโอเคมาไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะทำการอาบน้ำให้น้องแล้วเนาะ
อันนี้ก็คือน้ำอุ่นนะคะทุกคน
ใช่
มาเริ่ม
โอ้โหเวกัสทุกคนเวกัสอาบน้ำแล้วโอ้โห ดูสภาพสิเป็นไงบ้างโห
คือน้ำไม่โดนขนข้างในเลยอะ
ใช่คือขนเวกัสอะ
หนามาก
หนาจริงๆ
แกนี่มันกี่
โอ้ยทำไมหนูเหลือตัวแค่นี้ลูก จะรอดไหมเนี่ย
มุดเข้าไปเลยไหมลองมุดเข้าไปเลย
รอบสองรอบสองรอบสอง
รอบสองรอบสอง
อ๋อรอบสองรอบสองทีแรกพี่มิลินจะเอาแช่นะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ก็คือแบบโอ้ยมันโหดอะทุกคนเหลือตัวเท่านี้
จะบอกว่านี้คือการอาบน้ำให้เวกัสครั้งแรกเลยนะคะเราไม่เคยอาบน้ำหมามาก่อนเลยนะคะคือเอาจริงๆคนทำนะช่วยถ่ายนะคะไม่ได้ช่วย
ไอ้น้ำเต็มนี้
มาเลยมานี่เลยเดี๋ยวขอล้างมือก่อนให้พี่แจงเป็นคนอาบน้ำ
เอา
ไปเลย
เขาถ่ายให้ไง
ไม่
คนพี่แจงช่วยถ่ายนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเวกัสดูหน้าหนูสิ
มาเขาถ่ายให้
เดี๋ยวเปลี่ยนพี่แจงมาอาบดีกว่าเนาะการ์ดเดี๋ยวดีอาบตรงหัวให้ลูก
เอาจัดการแล้วดูหน้าเวกัส
การ์ดมันจะออกไหมลูก
โอ้โห
อุ้ยการ์ดดีขอโทษดีไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้
เอาไงล่ะทีนี้อ๋อห้อยเวกัสเหลือตัวนิ้วเดียวอ๋อห้อยเหลือตัวเท่านี้ทุกคนไอ้ขนปุยปุยหายไปไหนอะ
มันเอาออกไม่ได้อะ
กัสโอเคใช่ไหม
ใครจะโอเคล่ะบ้าเปล่า มาดีๆ
จะเล่นอีกไหม
ไม่เล่นแล้วโอ้ยกา
โอ้ยเอ็นดูอ่
ร ดีจับให้ดีจับให้ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆขาหนูเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ
ไหม
โอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ โอเคแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันยังไม่สะอาดนะคะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวน้องยังมีฟองอยู่
ใช่
เดี๋ยว
เอาจุ่มลงไปเลยเอาจุ่มลงไปเลยไป
เอาจริงๆถ้ากูปล่อยปุ๊บนี่วิ่งทั่วห้องน้ำนะจริงๆโอ้โหแม่เปียกมาแล้วค่ะแม่
โอเคไหม
เราลองเอาลงไปไหม
เออลองเอาลงน้ำไปเลยปะ
กัด
น้ำน้อยและลงได้นี่ไง
กัดนี่ไงลูก
การ
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
โอเคใช่ไหม
กูไม่น่าทำเลย หนวดตรงปากอะเราจะทำยังไงดีอะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเอาสำลีชุบน้ำก็ได้
เนี่ยแต่ดีนะที่มันเป็นลิปแบบนี้อะถ้าเป็นลิปของตัวนี่คือไม่ออกแน่นอนอะ
โอเค เออโอเคอะตัวมาถือต่อ
มา
ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
อะไรก็อาบน้ำหมาไม่เป็น
เอออ่ะเขาช่วยมาลูกครับโอ้ เออรอครับโอ้ โอเคไหมโอ้โห โอ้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 
คือน้องร้องนี่คือน้องเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยอาบน้ำไง
ไม่ค่อยอาบน้ำด้วยยังอาบไม่ได้แต่ว่าตอนนี้3 เดือนก็อาบน้ำได้แล้วนะคะ
ใช่อันนี้เป็นครั้งที่สองนะที่น้องอาบน้ำครั้งแรกอะเราพาไปอาบที่ร้าน
อืม
แล้วครั้งเนี้ยมันกระทันหันจริงๆมาดูนะคะ
เหลือตัวนิดเดียวอ่ะ อะไรกัน ค่ะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราอาบน้ำให้น้องแค่นี้เนาะ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพตอนที่แบบน้องแห้งแล้วละกันเพราะว่าอย่างเงี้ยน่าสงสารมาก
โอเค ใช่หนาวหนาวหนาวปะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราพาเวกัสมาเป่าขนข้างนอกเนาะแล้วก็สภาพแดดตอนนี้ก็คือโอเคอ่ะมันไม่ได้หนาวมากอะไรแบบนี้นะคะ
โอเคปะ แบบอุ่นๆนะคะ
ใช่ดูสภาพเวกัสอันนี้มันเป็นปอมจริงๆใช่ไหมอ่ะ
จากตัวเท่าไหร่ 35,000
เออ
เหลือ500 <laughs> คือเอาจริงๆนะตรงปากน้องอ่ะยังไม่หมดนะคะทุกคนยังเหลือสีแดงๆอยู่นะคะไปงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเป่าตัวน้องก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค การ์ดเสร็จแล้วลูกเป็นไงบ้างลูกมึนเลยใครทำอะไรหนูอะเป็นไงบ้าง
มันสะอาดใช่ไหม
มันไม่สะอาดเลยทุกคนดูหน้าน้องสิเลอะยิ่งกว่าเดิมการ์ดลูกมองกล้องหน่อยเร็ว
นี่
ทุกคนดูหน้าน้องนะคะยังเปื้อนลิปอยู่นะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อาบน้องให้เวกัสอาบน้ำ
อาบน้ำ
น้องให้น้องเวกอะไรวะ
อาบน้ำให้น้องเวกัส
ใช่ก็เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนให้ดูสภาพหน้านะคะเหมือนไม่ได้อาบเลยนะคะตรงหน้าตรงจมูกอย่างเงี้ยน้องโดนน้ำไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าจมูก
เออ อ่ะ จ้าแล้วใครบอกให้เล่น
ว่าเขาก็แบบตั้งใจจะทานิดๆแต่แบบเวกัสมันเลียจนแบบเลอะหมดเลย
หรอเดี๋ยวเขาไปดู
เออจริงๆเนี่ยดูดิแล้วก็ขนน้องร่วงนิดนึงเนาะ
ไม่นิดนึงอ่ะดูเสื้อพี่มิลิน
เออมีแต่ขนหมานะคะอ่ะโอเคทุกคนก็ถือว่าเป็นการอาบน้ำครั้งแรกให้เวกัสเนาะ
เออ ใช่
ก็ไม่เป็นไรเนาะลูกเดี๋ยววันหลังดีๆกับมิมีพาไปอาบที่ร้านดีกว่าเนาะ
โอเคคือแบบไม่หมดอ่ะดูดิดูตรงคอดิ
เออมันไม่หมด
อาบยังไงดีอาบไม่หมดอ่ะทุกคนแล้วดูตรงอีจูมันดิเหลือง
เหลืองเหลือง
<laughs> ก็ความพยายามก็โอเคนะความพยายามสูงอยู่
เออ
หมายถึงแกล้งแหละความพยายามสูงมากคือมีครั้งหนึ่งอ่ะที่พี่แจงเขาแบบเล่นกับเวกัสแบบนี้อ่ะแล้วตอนนั้นเวกัสอาบน้ำไม่ได้เพราะว่าเวกัสเด็กมากพี่มิลินก็เลยแบบให้เอาทิชชู่อ่ะมาเช็ดเช็ดเช็ดอันนี้ก็คงจะได้เช็ดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคงอาบน้ำอีกรอบไม่ได้อ่ะต้องรอก่อน
<laughs> เออ อืม ใช่ ใช่ และอะไรข้างหลังเนี่ย
เก็บของให้เวกัสค่ะดูดิ
<laughs> แม่ก็แบบได้มาช่วยเราเนาะเพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอกทุกคน
ใช่ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็
เนาะเวกัสดีๆขอโทษนะลูก
อุ้ยสะอาดอยู่นะหอมอยู่
หอมเหมือนตรงหัวเนี่ยคือยังเหม็นอยู่เลย
อ่ะตรงนี้ตรงนี้
เออตรงนี้หอมทุกคนแต่ตรงหัวคืออาบไม่ได้ไง
ใช
เอ่อแล้วก็เหลือตัวแค่นิดเดียว
ใช่
อ่ะโอเคใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเคไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บดีๆสิ
เลือดปาก บ๊ายบาย